ค่ะ
เมื่อวานเจ๊แดงน้องสาวของคุณทักษิณไปเยี่ยมคุณทักษิณที่คุกคุยกันเกือบ20 กว่านาที 30 นาทีนะ
ค่ะ
ขากลับออกมาจะกลับนักข่าวไม่ยอมให้กลับเอาไม้จ่อปากถามถึงเรื่อง เชน
ดร.เชนยศนัน
ยศนันลูกชายสุดที่เลิฟของเจ๊แดง จะได้เป็นแคนดิเดตนายกในบัญชีของพรรคเพื่อไทยเจ๊แดงว่าอย่างไรอนุญาตหรือไม่
ค่ะ เป็น1 ใน 3 ไปฟังว่าตอบยังไงเชิญค่ะ
ไปฟังเจ๊แดง ฟังให้ดีนะ
คงแล้วแต่พรรคกับเจ้าตัวเขานะ เพราะว่า ทุกคนเขาก็แบบพูดถึงเขาก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ มีครอบครัวมีอะไรแล้วเขาคิดเองได้ เราคิดแทนไม่ได้
กังวลเรื่องที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้มีเลือดไหลออกนะคะกังวลสำหรับการเลือกตั้งปีหน้า
ไม่ตอนนี้คือไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่นะฮะส่วนมากอยู่นอกวางมือแล้ว
แต่ว่า
ถ้าลูกชายต้องลงการเมืองเป็นหนึ่งในแคนดิเดตจริงๆ ตรงนี้ท่านแสดงสนับสนุน แค่ไหนแล้วมีการบอกถึงสถานการณ์การเมืองแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลยเพราะว่าเขา มีวุฒิภาวะพอค่ะ ไม่ได้คุยอะไร
เป็นกำลังใจให้ลูกอยู่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อ้าวพ่อแม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ลูกอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งไม่ค่อยรับรู้อะไรเท่าไหร่ ค่ะ เป็นห่วงแต่ท่านอย่างเดียว
ตัวท่านทักษิณได้มีข้อแนะนำอะไรฝากไปถึงลูกชายท่านไหม
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลย
สรุป เจ๊แดงไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่ลูกชายจะไปเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย
ใช่
สรุป
เขาเคาะแล้ว1 ใน 3ค่ะ
ดีไม่ดี
รอดูต่อไป
เจ๊แดงจะไม่ยุ่งจริงหรือเปล่า
รอดูต่อไปแต่วันนี้เกินเวลามาเยอะแล้ว
รอดูกันต่อไป ไป
ขออนุญาตลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ